ใครที่ได้รับลิงก์แล้วนะคะ กดลิงก์เข้ามาเลยค่ะ เราจะเจอหน้าหน้าระบบตรงนี้นะคะ เพื่อรับประกันภัยอุบัติเหตุฟรีนานถึง เจ็ด วันนะคะ ตรงนี้ของบริษัท เจ็ดสองสี่ Insure ถ้ายังถ้าใครที่ยังไม่ได้รับลิงก์ที่จะเข้าระบบนะคะ คุณได้เอาลิงก์แนบไว้ข้างใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้สิทธิพิเศษใช้ได้รับสิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะคะ เลยจากนี้ไปก็รับสิทธิ์ไม่ได้แล้ว พอกดลิงก์เข้ามาปุ๊บ จะเจอหน้าตัวนี้ค่ะ เจอหน้าพี่ตากพี่ตาก กดรับสิทธิ์ด้านบนนะคะ คุณเขียนลูกศรไว้ให้สีแดงๆ กดรับสิทธิ์ด้านบน หลังจากกดรับสิทธิ์แล้ว ก็จะขึ้นหน้าจอมาเป็นของ เจ็ดสองสี่ Market กดรับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นประกัน ประกันอุบัติเหตุแจกฟรีนะคะ หลังจากนั้นก็มาถึงหน้านี้เขาจะบอกรายละเอียดของบริษัทประกันภัย มีทั้งหมด สาม บริษัท คุ้มครองนานถึง เจ็ด วัน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้น ความคุ้มครองสูงสุดตอนนี้ที่ให้ก็คือเป็นของบริษัทซิกน่าอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ เลือกแผนประกันที่เราต้องการอะไรที่เหมาะกับเรานะคะ พอกดเข้าไปแล้วทำไมต้องเลือกเนาะ ในเมื่อของซิกน่าให้ สองแสน เราก็เอา สองแสน เลยดีกว่าไหม ซิกน่ามีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของผู้เอาประกันนะคะ บางทีเราเป็นอาชีพที่เขายกเว้นที่จะไม่คุ้มครองเนาะ เราก็เลือกเป็นแบบอื่นไปแทนแล้วกัน ตรงนี้ของบริษัทไทยศรีนะคะ คุ้มครอง หนึ่งแสน บาท แล้วก็บริษัทโตเกียวมารีนคุ้มภัย หนึ่งแสน บาท เลือกดูค่ะ เลือก พอกดเลือกมาปุ๊บ เอาถ้าเราเป็นของซิกน่า เราก็อ่าน อย่าลืมนะคะ อ่านให้หมดเนาะ เขาคุ้มครองอะไรเราบ้าง หากประสบอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บ เราสามารถเรียกค่าสินไหม ค่าชดเชยอะไรได้บ้างนะคะ ตรงนี้ทำฟรีค่ะ แล้วก็ได้ค่าชดเชยจริงๆ ได้ค่าสินไหมจริงๆ แต่อยู่ในระยะเวลาและเงื่อนไขของกรมธรรม์นะคะ เลยจะคุณก็เลยจะบอกว่าให้ทุกคนอ่านกรมธรรม์ให้ดี เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันโอเคมันใช่ อ๋อ อย่าลืมนะคะ อ่านเงื่อนไขของข้อยกเว้นที่เขาไม่คุ้มครองด้วยนะ นะคะ ตรงนี้กด อพออ่านเสร็จเรียบร้อยก็กดรับสิทธิ์ค่ะ พอกดรับเสร็จปุ๊บ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ใครที่เป็นเพื่อนคุณแล้วคุณส่งเคยส่งลิงก์ไปให้ของ เจ็ดสองสี่ ตรงนี้ ที่ก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ ก็ล็อกอินโดยการผ่านไลน์ก็ได้ค่ะ เข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองคนที่เอาประกัน ชื่ออะไรอาชีพอะไร เพราะว่าของอันนี้ห้ามโกหกนะ ถ้าเราเป็นอาชีพที่เขายกเว้นเราเลือกแผนประกันของบริษัทอื่น ถ้าเราโกหกพอถึงเวลาขึ้นมาเราประสบเหตุขึ้นมาปุ๊บเราอยู่ในข้อยกเว้น ตรงนี้ยังไงเขาก็ไม่คุ้มครองให้ เพราะเราเหมือนเราตั้งใจที่จะโกหกเขา ตัวนี้ของฟรีทำยังไงก็ได้ทำให้มันถูกต้องนะคะ เพราะว่าประกันมันมีไว้เพื่อสิ่งอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นภายภาคหน้าโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะทำวันนี้คุ้มครองวันพรุ่งนี้นะคะ ก็หลังเที่ยงคืนไปเขาก็จะคุ้มครองเลยนะคะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขนะคะ กดยอมรับเงื่อนไขไปเลย ลงทะเบียนเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว เราอยากรู้ว่า เอ๊ะ ฉันได้สิทธิ์แล้วหรือยัง ยังไงเนาะนะคะ จะรู้ได้ไง แล้วก็ถ้าเกิดประสบเหตุขึ้นมาแล้ว จะเอาหลักฐานที่ไหน ไปไปเคลมประกัน ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะตอนที่ตอนแรกที่เราเข้ามาในหน้าระบบเนาะ เราก็จะเข้าไปตรงที่ เจ็ดสองสี่ Market ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ กลับไปที่เดิมค่ะ ตรง เจ็ดสองสี่ Market นะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ ตอนแรกก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนที่เรายังไม่ได้มี ไม่มีสิทธิ์สำหรับ เรายังไม่ได้สมัคร เรา เรายังทำสิทธิ์ไม่ได้ใช่ไหม เรายังไม่ได้รับสิทธิ์ พอเรารับสิทธิ์แล้ว พอเรารับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตรงเนี้ยเขาก็จะมีตัวเป็นบัตรประกันของฉัน มีเป็นบัตรประกันของฉันขึ้นมาเห็นไหมคะ โอเค เห็นแล้วเนาะ พอกดเข้าไปปุ๊บ มีชื่อเราเลยค่ะ มีชื่อเราอยู่ที่บัตร ใช้ ใช้บัตรตัวนี้นะคะ ยื่นตอนที่เราประสบเหตุนะคะ สามารถใช้งานได้จริงตรงนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จบเท่านี้เนาะ แต่อย่าลืมนะคะ อ่านกรมธรรม์ให้ดีนะคะ ว่าเขาคุ้มครองอะไรบ้าง ตัวไหนเหมาะกับเรา มีสามบริษัทให้เลือก เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเนาะ นะก็ถ้ายังไงตัวนี้เห็นแล้วว่ามีประโยชน์ แล้วก็ยัง อ่า เรามีคนที่เรารักๆชอบคอ ส่งลิงก์ตัวเนี้ย คัดลอกลิงก์หรือไม่ก็ forward ตัว อ่า แชร์ แชร์ตัว YouTube อันเนี้ยต่อให้เพื่อนนะคะ ยังไงฝากด้วยเนาะ สิ่งดีๆของฟรีๆมีในโลกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ